ค่ำนี่มันสิล้ม
โวยวายอิหยังแต่เช้า
แม่ไผ
คนบางคนที่ชื่อทองขัน
โวยวายเรื่องหยัง
คุยกับแม่นะว้าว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 ลั่นเฮือนอยู่
บ่ฮู้จัก
ว้าย
ว่าเสียงดังแท้
คุยทีนึงนะว้าวว้าวว้าวตะโกนหมดเสียงเลยเดี๋ยวนี้สิว่านเข้าหัน
คุยยายต่ำ
บ่ คุยที่รถ หมดลั่นหมดเฮือนเลยเดี๋ยวนี้
ดูหาเฮาซักผ้า
มา ปันฝุ่นหม่องผนังลงมา
หัวหอม
มาปาดหม่องนี้
บักหมอน คักแต่มื้อนี้
พี่บัวสงสารไข่มดแดงไม่สงสารแค่ไข่นก กับไข่เสือ โอ้ เราได้แกะกินแล้ว ที่นอนรับเลยก็ได้ นี่ขี้เหยื่อ สกปรก
พี่ไปกวาดตรงนู้น เดินไปกวาดตรงนี้ พี่ลงไป
พี่โดกวาดไปตรงไหนอ่ะ
กวาดมาเขาคันได
วันกวาดให้ดีก็ขาว
มาเร็วมาเก็บเงินเร็วไปโดดได้ตั้งพี่ มึงนับมึงดู
เอาไป
10 20 25 30 บาทมึงข้างล่างอีกเกือบ40กูพี่ มาเร็วมาซะ โยนไปกู โยนผ้าห่มตาไปพี่ พี่
โอ้ตาลุนเสียงเงินไว้
1 2 3 4 5 6 7 8 บาทกูพี่
โทรศัพท์ลุนเสียงเงินไว้ของเธอ พ่อโหมาคาตรงมือ
เอาลงไปนี่ ทิ้งลงไป
ทิ้งลงไปให้หมดเลย
เอาทิ้งลงไป ไป เก็บไปนี่ เดี๋ยวพี่โดเก็บขยะลงไป
อย่าโยนพวกสิ่งของมาใส่หัวพี่เด้อ
เดี๋ยวโยนหรอ
มือจนขาว
ไปเอาไม้อย่าไป
หาไม้ตัวอื่นขอ เอาไม้แม่นมากวมขอ นะ
เอาเลยไม้ใหญ่ ญี่ปุ่น
เหงื่อออกเนาะ
ร้อนเลย นี่เด้ อันนี้โบราณซ้ำตัวนะ
เอ้ยโดมานั่งอยู่นี้
โอ๊ยเมื่อย
โอเคฮะแหละ
ตาพัดลมก่อน
เมื่อย
เมื่อกี้ตาเมื่อกี้เอาไหม ขี้ตาน้องเอาเหลือง
เป็นยังไงไอ้โดคือลาบลาบหน้าอยู่นี่
มันฮ้อนเฮ้ยพี่โดมเหงื่อออกหน้า เรื่องอย่าเฮ็ดจังสีเฮ็ดหน้าตรงๆไม่ต้องทำแบบนั้น มันบ่ออก แสบตาบ่
บ่ คัน
คันแล้วมันขี้ฝุ่น
คันคาย เนี่ยไอ้โดลาบลาบหน้ามันถึงคอ
ฮ้อน พี่โดเหงื่อออกหมดตัว
เมื่อยเอ๊ะ
อย่าไปเก่ามันมันสิคันนะไปน้องไปอาบน้ำไปเดี๋ยวเอ้ยเฮ็ดผู้เดียว
เด้อ
น้องไปอาบน้ำเลยเดี๋ยวพี่ทำคนเดียวมันคันเลยค่ะไป พอแล้วพอแล้ว หนูไหว้อะไร หนูขออะไรตั้งนาน
หนูไม่ได้ขออะไรแค่ว่า
เดี๋ยวจะให้แอบกินสเต็กให้กิน โอ้ เอาขึ้นมานี่ เอาความลงทั้งหัว เบิ่งฝุ่นกู
เวียนหัว
ขึ้นมานี่ ขี้ฝุ่นเตะมันยากอยู่ว่ากับเฮือนหา ใช่บ่ อยากมามันสิงายหลัง
แซ่บ ไงหลังน้ำปั่นความบ่ได้กินเนาะ แต่คนนี่แหละสิเจ็บ น้ำปั่นบ่ต้องห่วงแต่คนจ้ะ หัวแตก
เมื่อยบ่เฮ็ดความสะอาดเฮือน
เมื่อย
ถามเมื่อนุหาโดนัทเพ่นพากันไป
ไปเซมา
ก็เล่น
ไปเล่นหยัง
นั่งเล่น
มันจะมากอกใส่เนาะไอโจนี่
ตาก็แดงมาก
มากอกใส่ไอโจดู
ไม่น่ารัก
เออ ก็คืน
ไอ้ไทย
ทำงานตากตำ ดูนี่ โอ้ my god นี่ยังว่าขี้ฝุ่นยังบ่เมินปานใดเด้อนี่
อ่ะ
แล้วแต่ละเฮ็ดได้บัดนี้ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดข้าวผัดให้น้องกิน ตอนนี้กำลังตำกระเทียม หุงข้าวไว้แล้ว น้องอยากกินข้าวผัด ก็สิใส่น้ำมัน
เราบ่ได้กินให้มันกินกับเราเราก็มีแล้วก็
ถ้าน้ำมันร้อนแล้วเราก็สิใส่ กระเทียมลงไป อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เฮ็ดตามใจชอบ ฉันสิใส่อย่างก่อนก็แล้วแต่ฉัน เพราะฉันเฮ็ดเอง ใครไม่ทำไม่มีสิทธิ์จมนะคะ เพราะฉันทำให้ มีหน้าที่อย่างเดียวคือ กิน แล้วก็ห้ามติด้วยว่าไม่แซ่บเพราะไม่ได้ทำ แล้วก็จะผัดกระเทียมเอะให้หอมนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมเอาไข่ลงไป ขยี้ อุ้ยหอมซุยๆเลย อาจจะบ่เห็นขั้นตอน อาจจะเห็นตอนหลังเพราะว่าน้องบอกมาถ่ายคลิปให้ น้องไปเดินนอนเล่นอยู่ แอมหอมแล้วก็สิเขี่ยกระเทียมขึ้นจักหน่อยขึ้นฝั่ง แล้วก็สิตอกไข่ลงไป
พรุ่งนี้ใส่ตัวไหน มีค่ะ
ไข่สามลูกบ่ ต้องมาพูดบ่
น่ากะสีขลนไข่
เอาบะถุงน้อยคือพวกกิน ถุงน้อยนี่คือพวกกินของเขา
พอเลย
เออตัวกินเพื่อจะมีพอ
ไข่สีซุกแล้ว เอาก็เอายกออกมา ยกกระทะออกมาแล้วเราก็สีเอาเข้ามาใส่
เออ อย่างนั้นล่ะ
เพราะว่าถ้าเราเอาเข้าใส่ใน อันหม้อนั้นเลยเข้ามันสีแห้ง
มันจะติด
มันจะติดกระทะ
ใส่เครื่องปรุงใส่อะไรเรียบร้อย
เขาก็เปิดแก๊สทิ้งไว้เพราะว่ายายรวยอยู่
อืม
กินก่อนแล้วก็ได้ถ้าคนอยาก
ผักไม่มีเลยบักนี่นี่คือเป็นแซ่
โอ้ฉันว่าฉันปิดแก๊สก่อนดีกว่า
ปิดแต่พูดอย่าปิดแต่ถัง
ทำไม
ปิดแต่พูดล่ะ
ไม่
แป๊บเดียวนึงมันก็ล้นแล้ว เออเนาะ
เราก็สิได้จ้างซี่ แล้ววันนี้เราก็สิใส่ นี่ใส่หลายแสบหลาย ใส่น้อยแสบน้อยเราก็สิใส่ซ้อนภู
สิพาเข้ามาถักกินท่าคนเด้อ
ล้อเล่น ล้อเล่นเราสิใส่ซ้อนหนึ่ง
มะเขือเขาเห็นมาเลยค่ะ
ใส่ซ้อนหนึ่งก่อนซ้อนครึ่ง
น้ำตาล
แล้ววันนี้เราก็สิเอาน้ำ
น้ำตาลสองซ้อน
โอ๊ยไม่ต้องพูด รู้เชฟอันดับหนึ่ง
ประเด็ก ประเด็กบ่ใส่บ่
ใส่ไปเลยเจ้านะ
แต่เป็นเด็กด้วยติ
เป็นน้ำตาลมันยังได้หวานหวาน กลมกล่อม
ประเด็กเลย
แล้ววันนี้เราก็สิใส่รสดี
ไม่ได้เปลี่ยนแล้วกับปุกเก่ามาเลย
ก็สิใส่รสดี ชิมรสแล้ว ใส่หลายเค็มหลาย ใส่น้อยเค็มน้อยพอเรา
ย่างใหม่เลยเนาะ
ใส่ทุกอย่างแล้วเราก็สิขลนให้มันเข้ากัน
โอ้ย
ขลน
โอ้กระตู้มันก็เข้าได้ในบาท
เอาซีอิ๊วดำใส่มันจะได้มีสีสัน
น้ำมันสองขวดด้วย สองก็
อันนี้ซีอิ๊วขาวโอซีอิ๊วดำมัน
กินหลายก็แล้วกินน้ำลายก็แล้วใหญ่เลย
ซีอิ๊วดำ เอาสีสันมันเด้อ
ถ้าบอกกินบนหมดจะเอาลงไปก็ล่ำเดียวหมด
รอ
เอาได้จังซี่ ซีอิ๊วดำใส่
เพราะข้าวแล้ว
ลนอีก
นั่งอยู่หัน น้ำแข็งจนลงดินนั่นแหละ แมว
ลงแก๊ส
กินข้าวก่อน
ซีอิ๊วดำซื่อๆตัว
ได้เลยเดี๋ยวจ้ะ ตลาดมันก็ดำปื้อ
ข้าวผัดของเรานะคะ สีสวยน่ากินสีเหลืองอ่องต่อง เราก็สิผัดให้มันเข้ากัน เข้ากันแล้วเราก็ซีม พอมองไหนเราก็ตื่มก็ชวนเด็กๆมากินข้าวนะคะ แล้วก็สิใส่กุ้ง
อะไรกู ลืมใส่เหรอ
ใส่ตามหลัง อย่าหยอกน้อง มาแม่มาแม่
อุ้ยยายมันเริ่มบ่ยานเลยยาย
หลอกมันดุ
จนสิ้น
หล อกสิตู้พี่กับบยานเลยเนาะ
เพื่อนมันก็ขึ้นมาแล้วหมดยานแล้ว
เอา
ไปเจอ
แล้วจากอัน
เนาะจะค้นสะ
กินกับบ่พีช
บ่
กินนั่นแหละเอามาโหลด
บอกกิน กินกินกิน กินโยกินโยกินโยกินน้ำ
ลืมใส่กุ้งลงไป น้องแพ้กุ้งพี่ลืม
น้ำจะเข่าแล้ว
กินได้ดูไม่หลาย
ไม่เอาเยอะเนาะ
อือหือ เอากุ้งให้หนูเลยก็ได้
เอาหนูแพ้กุ้งมันจะกินได้แต่จ้ะ
เอากินได้นะ
เอาโคเดียว
เมื่อตอนยังน้อยพี่กินกระเทียมอร่อยเลย
ค่ะกินข้าวมาค่ะมาค่ะ
ทัน จะให้บักนา ให้บักนามาไถนาเนี่ยนะมันมีแต่หญ้า
เป็นไง เค็มบ่
แซ่บแซ่บคือ
คุณลืมได้บ่
อร่อยไหม
ไม่
เอา
บ่อร่อย
เออเออเออ
บ่อร่อยก็คืออร่อย ถ้าอร่อยก็คือบ่อร่อย
เดี๋ยวว่ากัน ได้ไง
หน้ามันหวาน
แล้วฝ่ายกันแล้วเนาะ
ยายกินข้าวกับหยัง
คอยกุ้งค่ะพูดกันละ
ก้อยกุ้งลาบกุ้งนะคะฝนตกแล้ว คนละมุมนะคะ มุมข้าวผัดกับมุมก้อยกุ้ง
หมดแล้ว
แล้ว ให้หนูกินแน่
เอาไหม
เอา
หมดแล้ว
เอ๊ะ โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บ
โอเค
เอาอีกหนัง อร่อย
อร่อย
บาย บ๊ายบาย บาย